เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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  เร็ว มันตกน้ำนานแล้วแน่เลยอ่ะ เร็วมันจะไม่ไหวแล้ว อย่าพึ่งนะ อีกนิดเดียว
มานี่เร็ว มามามา มามามา มาครับมา ไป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  รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วลูก
รอดแล้วรอดแล้ว
โอ้ มามามาลูกมาโอ้มาทำท่าไหนตกน้ำมาลูกเอ้ย หืม โอ้ยเหนื่อยเลยล
โอ้ยเหนื่อยเลยู
ก
ไปตามหาเจ้าของ
หืม
ตาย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 
โอ้
โอ้ย
เกือบตายแล้วลูกเอ้ย โอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เหนื่อยเลยนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะคะ
เกือบตายเนี่ย
ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเนอะลูก
เจ้าของยังอยู่ไหนวะเนี่ย
บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวแม่พาไปเร็วเนาะเนาะเดี๋ยวพาไปเนาะ โอเคไม่เป็นไรแล้วนะปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยแล้วนะ